สวัสดีครับทุกคน เจอกับผมภูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาแกะกล่องนะ แล้วก็จะมาโชว์ความรู้สึกแรกของผมนะครับ ต่อแผ่นตัวนี้ทุกคน Glassworks Akari นะครับ เป็นแผ่นกระจก เป็นแผ่นแก้วนะ ที่แบบได้รับความนิยมใน community ต่างประเทศณตอนนี้นะ มากๆเลยนะครับ ว่าเป็นแผ่นกระจกที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มารีวิวอะไร ผมเพิ่งได้ของมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็จะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็มา react ด้วยว่ามันแบบมันมันมันดีอย่างที่เขาว่ากันจริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้คือตัวกล่องที่ทุกคนจะได้เนาะ Glassworks นะครับ แบรนด์ชื่อ Glassworks เนาะนำเข้าโดยร้าน Mouse Innovation นะครับทุกคน ตัวกล่องก็ธรรมดาแหละ ดำๆ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ อ่ะ ด้านหลังก็ดำๆธรรมดานะทุกคน เออ โอ้ <laughs> อ่ะ ด้านในเราจะเจออันนี้ก่อน อันนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับทุกคนไว้แบบเช็ดทำความสะอาดอะไรประมาณนั้นมั้ง ก็จะเขียนว่า Glassworks นะครับ อ่ะ ถือว่าดูดีเลยนะ แผ่นใหญ่พอสมควรนะครับ มา moment of truth <laughs> แม่ เขาช่างสวยงามจริงๆทุกคน คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบชอบแนวแบบอนิเมะอยู่แล้ว แนว waifu อยู่แล้วเนี่ย คุณชอบดีไซน์ตัวนี้แน่นอนเว้ย แล้วก็ทางแบรนด์ Glassworks เนี่ย ผมได้ยินมาว่าเขาต้องไปจ้างศิลปินเลยนะ เพื่อออกแบบน้อง Akari อันนี้ขึ้นมานะครับ เขาถึงขนาดลงทุนทำแบบแอนิเมชันทุกคนว่าแบบแบบน้องคนนี้เขาแบบมีประวัติความเป็นมายังไง เป็นน้องเขาพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยทุกคน แต่ว่าแบรนด์เขาเป็นแบรนด์ฝรั่งอะ <laughs> ถือว่าลงทุนมากๆเลยนะครับ ซึ่งแผ่นจากทาง Glassworks นะครับ เขาจะทำเป็นเหมือนกับเป็น drop ที่เป็น limited edition ทุกคน อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะมี ห้าร้อยห้าสิบ แผ่นทั่วโลกนะ ส่วนในไทยเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะได้มาราวๆเจ็ดสิบ กว่าแผ่นนะครับ อย่างของผมเนี่ย ถ้าห้าร้อยห้าสิบเนี่ย ผมได้ สี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ เอาความรู้สึกแรกกันไหมที่ผมได้จับอ่ะ ผมบอกเลยว่าแค่แค่คุณยกมันขึ้นมาแล้วเอานิ้วคุณไปสัมผัสตัวตัวผิวผิวของเขาเนี่ย บอกเลยว่าแม่ง smooth กว่าแผ่นกระจก อื่นๆที่เคยเข้ามาขายในไทยแน่นอนทุกคน ผมผมไม่พูดแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ แต่ว่า ถ้าเอาแค่ความแบบประสบการณ์ของผมเนี่ย นี่คือ smooth ที่สุดแล้วครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็แค่จะมาลอง test เรื่องของที่เขาโฆษณาไว้เนาะว่ามันเป็นแผ่นที่ smooth มากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของความชื้นแบบสภาพอากาศเนี่ย มันจะไม่ส่งผลเวลาแบบเราวางแขนที่ชื้นของเราไปเนี่ย มันจะไม่หนืดเว้ย ซึ่งซึ่งผมใส่เสื้อกันหนาวอยู่เนาะ แอร์ผมก็ไม่ได้เย็นขนาดนั้นนะครับ มันมีความชื้นเนี่ย มีความเหนียวของตัวแขนผมอยู่เนาะ ผมความรู้สึกแรกที่ผมได้นะตอนนี้นะ คือมันก็ยังมีความหนืดอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันกับแผ่นอื่นนะ ที่ผมเคยลองมาที่เคยรีวิวลงช่องมานะครับ อันนี้ smooth สุดเลยทุกคน ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางเอ่อ Glassworks เนี่ยเขาโฆษณามานะครับ ก็คือตัวผิวของเขาเนี่ยมันจะไม่ส่งเสียงดังเท่ากับแผ่นกระจกตัวอื่นเว้ย เพราะว่าถ้าทุกคนเคยใช้แผ่นกระจกมาหรือว่าเคยดูรีวิวผมมาเนี่ยเอ่อมันจะมีเสียงครึกครื้แครกๆเหมือนกับตัวฟิป พี ที เอฟ อี ของเราอ่ะมันไปสีกับตัวแผ่นกระจกใช่ไหม ซึ่งมันก็แม่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเว้ย แต่ว่าตัวนี้เขาเคลมว่ามันมีน้อยมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมมา test ให้ดูแบบเร็วๆแล้วกัน ไม่ได้จะมา test จริงจังมากนะครับ เพราะว่าผมก็ยัง ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันทุกคน อันนี้ผมลองพร้อมทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกับเจ้าตัว Lamzu Maya ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ที่ติด Obsidian Dot ตัวสีแดงอันนี้ไว้เนาะ อันนี้คือการเลื่อนเบาๆนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหมยังพอมีเสียงว่าคลืดอยู่บ้างนะ แต่ว่าโดยรวมคือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ ยิ่งถ้าคุณแบบเคยใช้แผ่นกระจกมาก่อนเนี่ย ก็น่าจะรู้ว่านี่นี่นี่เป็นเสียงที่เบามากๆนะ เดี๋ยวลองตัว Obsidian แต่ว่าเป็นแบบ full set กันบ้างนะครับ ของตัว Thorn นะเนาะขอเช็ดฝุ่นก่อน <laughs> อ่ะ เอ้ย ผมว่ามันเบากว่าตัว dot dot ตัวนี้ทุกคนของตัว Thorn อะรู้สึกว่าเสียงเบาลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาลองตัวนี้มากทุกคน G Pro X Superlight สอง นะครับ ซึ่งจะติด feet เป็นของ J Speed จากทาง X-Ray Pad นะครับอืมลองฟังกัน ทุกคน ไออันนี้เซอร์ไพรส์ผมมากเว้ย คือ คือโดยปกติแล้วอะแม่งไอ feet ที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ ที่มันมีหน้าสัมผัสเยอะๆอะถ้าคุณไปใช้กับแผ่นกระจกอะแม่งแม่งแบบเสียงแม่งจะคลืดคลืดเลยเว้ย เพราะว่าโดยปกติแล้วแบบ common sense อะเนาะยิ่งถ้าคุณใช้แผ่นกระจกเนี่ย feet ที่เขาแนะนำให้ใช้กันนะครับจะเป็น feet dot อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันมีหน้าสัมผัสที่สัมผัสกับตัวกระจกน้อยเว้ย feeling การใช้งานเสียงเนี่ยมันจะเบาแล้วมันก็จะ smooth ขึ้นใช่ไหมซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้งานคู่กับ Akari นะครับ เสียงเบาไหมนี่ผมถูแรงมากทุกคนเสียงมันยังออกมาได้แค่นี้ <laughs> อันนี้อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้คิดเลยนะครับว่าเสียงมันจะเบาขนาดนี้กับ feet ที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะงั้น J Speed อาจจะเป็นหนึ่งใน way to go ก็ได้นะสำหรับแผ่น Akari ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดกำลังสนใจกันอยู่อะเนาะตัวสุดท้ายที่ผมจะมานำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ก็คือ Razer Viper Mini เอส อี เนาะแต่ว่าผมเพิ่งเปลี่ยน feet เลยทุกคน เพราะว่า feet เนี่ยมันเป็นสีดำๆอย่างนี้เห็นไหมผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ Ghost Glide Cyclone นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาทางร้าน Mouse Innovation เนี่ย เดี๋ยวเขาจะนำเข้ามาขายเร็วๆนี้ด้วยนะครับ เป็น feet ที่เขาว่าถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานคู่กับกระจกนะครับ ลองฟังเสียงแล้วกันว่าดีจริงหรือเปล่านะอ่ะ อืม ดี smooth เลยทุกคน เสียงถือว่าเบามากๆนะครับ เบาพอๆกับตอนที่ผม test เจ้าตัว Superlight ทุกคน feeling ก็ smooth มากๆ ส่วนความเร็วของตัวแผ่นน่ะเท่าที่ผมได้ลองนะตอนนี้เนาะ มันเออ smooth นะครับ แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันเร็วอะซึ่งถ้าเกิดว่าความเร็วมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดให้คิดตอนนี้อะเนาะ ผมรู้สึกว่าใช้งานใน Tag เอฟ พี เอส ได้เลยนะครับ Valorant ซี เอส เนี่ย ผมว่าได้เว้ย สบาย ดีกว่าตัวอื่นที่ขายในไทยอยู่นะตอนนี้แน่นอนนะครับ ราคาผมไม่แน่ใจว่าขายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปสอบถามทางร้านมาให้เนาะเขาจะวางขายวันที่ สิบ เมษายนวันนี้ทั่วโลกนะครับ รวมถึงร้าน Mouse Innovation ด้วยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครรอ full review ของผมอยู่นะครับ ก็รอไปก่อนแล้วกัน ก็น่าจะอีกสักประมาณ week สอง week ไม่เกินสาม week ไม่ไม่เกินสี่ week <laughs> นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวก็ทำออกมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารอไม่ไหวแล้วกลัวมันหมดซื้อเลยคุณไม่ผิดหวังแน่นอน คุณปรับตัวได้แน่นอนเว้ยเออผมการันตีทุกคนเลยเอาชื่อเสียงของผมเป็นประกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนทุกคนห้ามช้านะไปช้อปปิ้ง